สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มื้อนี้อยู่ครัวเคลื่อนที่อยู่กลางทุ่งคือเก่าครับผม มื้อนี้อยู่ท้ายกระบะ ครัววิถีชีวิตบ่าวไทบ้านล่ะครับ อยู่ทุ่งอยู่ท่าคือเก่า ทีมงานล่าหนู นี่ครับ ครับ ผมก็เริ่มหิวข้าวแล้วล่ะ เลยสิเฮ็ดกับข้าวแนวอยู่แนวกิน ถ้าทีมงานล่าหนูล่ะครับ นี่ครับ บ่าวพองเพิ่นได้หนูขาวมาตัวหนึ่งครับ เพิ่นได้ยิงสองบาดแล้ว บาดแรกบ่ถืก เห็นหยังก็ยิงอย่างเดียวครับผม หนูน้อยหนูใหญ่ ขอแต่ว่าได้เมนูล่ะครับ แต่ผมก็มีเมนูสำรองมาอยู่ มีบักหุ่งบักหยังแล้วล่ะครับ เตรียมมานำพร้อม เครื่องปรุงหยังก็อยู่ท้ายรถนี่แหละครับ วิถีบ่าวไทบ้านเหมือนเดิมครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดเมนูสู่ทีมงานก่อนครับ บัดทีนี้ เริ่มกันเลยครับผม สวัสดีครับ ให้ทีมงานไปเลาะหนูถ่าก่อนครับ เดี๋ยวผมมีกันได้ไหมจักหน่อยนะครับ นี่ครับ มีปลาซิวแก้ว เละหน่อยเพิ่นแช่ตู้เย็นไว้ครับ มีปลาซิวแก้ว แล้วก็เนื้อมาอ่อมครับผม อ่อม ขมๆ แล้วครับ ผักกระเดาก็มี ดัดแปลงแล้วครับ เมนูดัดแปลงอ่อมใส่ถั่วพู แต่ผมมีผักใส่เด้ เดี๋ยวผมสิดัดแปลงไปเรื่อยครับ ครับ มีน้ำดื่มไปด้วยครับ ผมก็ไปเลาะแล้ว จนว่าดึกแล้วครับ ก็จนว่าหิวข้าวละ ผมเลยมาเฮ็ดกับข้าวถ่าหมู่ก่อน โอ้ ในการอีกเดือน ยังเนี่ย โอ้ มีเปรี้ยวโคด้วยครับผม ซิมกันนะ เข้ากันเลยครับ กับแนวจวด เดี๋ยวผมเฮ็ดกับข้าว นี่ครับ ปลาซิวแก้ว อ่อมเนื้อครับผม อ่อมเนื้อติดมันนำพร้อม เว้าแฮงบ่ได้ครับผม ทีมงานจอบหนูอยู่ไกล นั่นโป่งเนาะ อยากกินปิ้งเลยครับ แต่ว่าได้ตัวเดียวหนึ่ง เลยยังบ่เฮ็ดครับผม ปิ้งมันๆ ทางผุ้นยิงเนี่ย ทางเจ้าของก็บ่ยิงเที่ยวอะ ทางไกลๆ นะ ผมจะอ่อมเนื้อครับผม ได้พี่ ใส่เบิดทุกอย่างครับผม <laughs> เน้นผักครับผม ผักส้มผักขมเว้ย ผักไส้ครับ เทิงถั่วพู ใส่เบิด ส่วนทุกอย่าง ขมๆ โอ้ บ่หาแต่ใส่หลายก็เลยว่า มีผักไส้อีก
ครบสูตรเลยบ่
ครบเลยครับ สูตรเด็ดเลยมื้อนี้ ข้าวคั่ว ผมจะคั่วก่อน โอ้ บ่ลงหลาย มันยังน้ำเข้มข้นครับ โอ้ พริกใส่แล้ว เหลืออันนี้ครับ เหลือปลาแดก แต่ว่าคุณภาพความอร่อยยังคือเก่าครับ อาจจะสุกเป็น แต่ว่าหอมอีหลีครับ น้ำปลาแดกครับ ใส่อีก 3 ช้อน โอ้ หอม
มื้อใดว่าเห็นสงกรานต์เนี่ย มันเขาเรื่องตามเพื่อ
เอามาเฮ็ด
สองสามมื้อ
เออ หมอว่าเอาปืนมาเฮ็ดอยู่ มาสิล่าอีกทางหนึ่ง ครับ ใส่บักแข้งพร้อมครับผม เนื้ออาจจะบ่ค่อยเหลียวเห็น <laughs> ผักอาจสิเหลียวเห็นอยู่ครับ
ผักได้หลาย
เน้นผักครับผม <laughs> น้ำหยอดลงนิดหน่อยครับ คั่วครับ ก็ยังอ่อมหนูนั่นล่ะ สูตรผมว่า เว้ย โอ้ น้ำปลาแดกเริ่มฟงแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวปิดไฟกันบัดทีนี้ พู้นน่ะ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ครับ เบิ่งหน้าตาแล้ว ทีมงานคือบ่ได้ยินเสียงปืนเนาะช่วงนี้เนาะ อยากกินปิ้งหนูอยู่ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวผมสิหมกหัวปลาซิวพร้อม แล้วก็นี่ครับ ผักสิใส่อ่อม ใส่อ่อมเนื้อ ใส่ถั่วพู ใส่ตัวบ่ใส่ผักกะเดานำพร้อม มันสิขมโพด <laughs> เมนูสูตรมั่วล่ะครับ ก็สูตรแซ่บคือเก่า
ไผล่ะ
เป็นไงนายพราน โอ้ นายพรานหอยก็มาครับผมมื้อนี้ เป็นไง
ไอ้ยังเอ้ย
ร่วมจอบอยู่ในป่าอ้อย
บ่ มันลักษณะมันเป็นยังไงในป่าอ้อย มันกัดไหม มันร้องไหม มันร้องหาหอย หอย หอยไหม
กองเขาก็บ้านนั่น
กองเขากองหัวหัวเนาะ
<laughs> บ่าวเอกก็มาครับผม
ตื่นเนาะ
ทีมงานบ่าวไทบ้าน เริ่มสิหลายขึ้นเรื่อยๆครับ เป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเด้อครับซุมื้อ <laughs> ห่วย ไปอยู่เมืองนอกเมืองนามันก็บ่คืออยู่บ้านเฮาเด้อ แม่นบ่เพื่อน
แม่นเพื่อน
แม่น แม่นครับ นี่ครับ โอ้ ไฟ ข่อยสิไหม้หัว <laughs> นี่ครับผม นี่ อ่อมแบบสูตรเข้มข้นเลยล่ะ
โอเค โอเค
นี่ครับ
บ่แม่นคนหนู
<laughs> สูตรเด็ดครับ เมื่อกี้ข้าวคั่วลงข้าวโพดมันเลยเป็นเข้มข้นนิดหน่อย
ขี้แม่นเลยล่ะ
โอ้ จนค่อยทอดเก่งกัน
ขึ้นตึงยิงตึงเป่าเนาะ ยังบ่ได้อยู่ เป่าตีบ่ถืก แล่นออกมา
นี่ครับ อ่อมหนูใส่ผักไส้ครับผม
ข้างหน้าเรา
สูตรรวมมิตรครับผม ไผก็แซ่บหลายก็ห้ามให้เด้อมื้อนี้ บ่อยากคุยปานใดครับผม <laughs> โอ้ หมากยังไม่ได้ผ่าเลยจน ใส่ถึงหมากพร้อมครับ พอแต่ผักยุบแล้วกับแล้วครับผม เป็นอีกเมนูก็ไปก็คือหมกปลาซิวครับผม ครับเมนูต่อไป
ต้องมีเวทเบิดแล้ว
ได้ล่ะจะใส่ผงชูรสข่อยเบิดแล้วบ่
บ้า
โอ้ยขาดบ่ได้เลยนี่ครับ เบาหอยเราเฮ็ดแก้วพอดีมีต้นบักทันครับอยู่เทิงหัวนี่
ผงนัวติ
ดกคัก
ไม่ใช่เบิดรถ
ว้าย
บ่เบิดก็เกือบพุ่นละ
โอ้ยมันบ่ขาวปานใดครับตัวนั้น <laughs> ถ้าสังเกตดีๆจะไม่เห็นครับผม ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้าครับผม
ปวดท้องกันเนี่ย
เฮ้ยค่อยหมกข้าวเดียวเด้นี่
ปวดข้าวเดี๋ยวกัน
แม่นเสียงกับแม่นเสียง กับเสียงเงินเสียง
น้ำเล็กน้อยอีกก่อน นี่ครับหมก
มันกัดอ่อยอยู่สังใหญ่
หมอปลาซิว โอ้ โอ้ เอาได้แล้วตัวนี้พอแล้วครับ มันจะไหม้หม้อ
กอไผ่ล่มบ่จ้ะ
ถ้าเป็นน้องผมบอก
น้องเดี๋ยวย่างลงไป
กูไม่กูถึงทางออกนั่นล่ะ
โอ้ พอดีแบบคุยเลยครับเนี่ย
น้องคืออะไรวะ
นี่น้ำ
น้องคือ
อ่อมเนื้อ ใส่ทุกผักครับผม ใส่กลาง
นี่
เลยล่ะ
นี่หมูวะ
เป็นน้องปลากล้วย
มันดี
มันเลยล่ะ โอ้ย กินง่ายอยู่ง่ายแบบนี้นะครับผู้บ่าวใส่บาท
ขึ้นมีบหลังไปเนาะ
งาน
ไม่ขึ้น เอาเลยค่อยเลย
นี่ เขาไม่ไหม้ร้อนๆเลยนะ ตอนนี้มันจะเย็นแล้ววะ
คือสูตรแล้ว
ว่า
มึงยิงหนูเลยกินอ้อมเหนือก็ได้เนาะ
มันบ่แปลกดอก FC เพิ่นรู้ดี หนูเดี๋ยวให้กิน กันไก่ปิ้งไก่ครับ
มันมาหมาดิ
กินเขาเอา ยังไง
ก็ปลาเลย
เออ เมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ก็ปลาคนนั้นหนูหลายเนาะ แบ่ง
หนึ่งอย่างเลยครับหมกปลาซิว หมกใส่หม้อ
วันไหนวะ
เศร้า ยิงไฟเหรอเศร้า2 บาท
เขาคือ
ว่าต้นอ้อยกินเนื้อ
เอาบ่ได้ยินดีๆเลย มีแต่หนูสิงแหลนอยู่นำอยู่ ไปว่ามีหนูอันนี้
สมพักใส่อีกตัว
มาเยี่ยมยามมันยิ่งเศร้าเลยสิ
ออกรอบดึก
ยิ่งเศร้าเดี๋ยวยิ่งเศร้ากันบาดนี้
หลายเงี้ยเนาะให้โอกาสนี่ผมว่า บ่วงมาใส่บ่วะ
เพื่อนไปหาเราแล้วยิ่งยิ่ง
น้ำเยอะ <laughs> ในการเลยครับ
แซ่บพวกเรากินไม่กินหนูก็แซ่บพวกเรา
หนูก็ได้อยู่ดอก
ได้รอบดึกนะ
อยากกินปิ้ง ครับหมูมาใส่ก่อนครับ เอ้ยตัวเดียว แล้วออมเนื้อ ต้องค้นหาดีๆนะ วันเน้นผักครับผม
หาไฟบ่
น้องออกมามันนี่
มาเถิดมาเถิด
เอาว่าบ่ได้อะ ก็ได้มันเฝ้าออกมาแล้ว
ออกมาโซ่สิ
ใส่เติมเลย
ครับ วันนี้ มาสี่คนคือเก่าครับผม
แต่ที่เบื้องยังแง่เหงาอ้อยเต็มๆเลย
หมกปลาซิวแซ่บคือเก่า
รายการอยู่เด้
หยัง
หมกปลาซิววะ
ยังไทยอยู่จะไป
อุตส่าห์มาที่หลังวะนี่เจ้าได้
ต้องมาครบทีมครับผม
อยู่พักอีกเรื่องพักอีกเหรอ
อันนี้อ้อมยังเนี่ย
ต้องโคเพียมยังกินครับกินแซ่บ
ให้แรงกินหมูด้วยนี่
มาแม่
หลังมือก่อน
เราอีกรอบหนึ่ง
อันนี้อ้อมผักครับ
ออมมันถ้าสังเกตไม่ดีจะไม่เห็นนะครับ
แม่น แกงเนื้อลบ
จะว่า สมุนไพรล้วนๆ
ต้านโควิด
เงินว่าบาทที่ไล่
ต้านโควิดสายพันธุ์ใหม่ เป็นหยังอีก
ว่าสิหาบ่อนนอนสิดอก
ไปเหรอ
เอาหลังไป แต่เอาท่อเพิ่นออกนั้นโลละ 5 บาทแล้วท่อ PVC
อ๋อ มันไงมาฮะ อันนี้ไหม
โล 5 บาทวันนี้ โอ้ย บ่กล้า บ่ 2 บาท
ตัวทองมากมันอันหนูน้อยเด้หอย
ไม่ใช่หนูน้อย
เฮาเห็นตูนอยู่ตอนนั้น เฮาก็ไปส่องมันตูนอยู่หั่น
แซ่บๆ กินไป
หนูน้อยยังบ่ฮ้องอุสุได้
ถ้ากินรอบดึกอีก
อ๋อ มันดีกว่า
ไว้ถ้าจำรอบดึก ว่า
นี่หม่องแล้วมัน
ใครอยู่ครับ
บ้าหอยจอบ
อ้อยจะตัดเบิดแล้ว บ่าวหอยมันสุมไฟอยู่ตอนนี้ <laughs> โอ้ ในการอยู่ครับ เมนูบ้านๆ ครับผม เดี๋ยวพอครับ พบพ้อกันใหม่ครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม กับทีมงานบ่าวไทบ้าน อยู่กินอยู่กลางดิน กินกลางทรายคือเก่าแล้วครับ เพิ่นหนาวแฮง เพิ่นไปหาฟืนมาแต่ไสแล้ว เพิ่นบ่ลำเอาอยู่นี่ อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ